สวัสดีครับ อ่าวันนี้เรามาถ่ายขบวนสี่แปดไปรับชมขบวนพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
อย่าอย่าหาย
มาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับ วันนี้ช้า อยู่ สี่นาทีนะครับ กำลังจะผ่าน จุดตัดหนองขอนกว้างนะครับ เอ่อเมื่อกี้ขบวนห้าห้าเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะครับผม น่าจะไปหลีกที่หนองขอนกว้างนะครับ ขบวนสี่แปดก็จอดรอทางที่ ปัจจัยรางที่หนึ่งนะครับ อ่ามารับชมขบวนไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ นั่นนะครับขบวน ตองห้าจอดอยู่ใน รางที่สองหรือรางที่สามนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กับมีเครื่องบินมาพอดีเลยนะครับ นานๆจะเห็นทีนะครับ ขบวนสินค้ากับขบวนโดยสาร มาเจอกัน ขบวนสิ่งแปดก็ออกหนองขอนกว้างแล้วนะครับผม อาร์ เอช เอ็น นะครับ ริ้วขบวนตองห้าก็จอด รออยู่ในทางที่สามครับ รถค่อยๆมานะครับผมไม่เร็วมากนะฮะ อ่า มาแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะครับ อ่า จะถ่ายคลิปอะไรก็ กดติดตามได้เลยนะครับผมจะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับคลิป คลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ